สถานการณ์โควิด สิบเก้า เมื่อวานนี้เรามีการนำเสนอหนึ่งข่าวนั่นก็คือเรื่องราวของน้องภูผาที่อายุ หก ขวบ
ใช่ครับ
น้องภูผาเป็นผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า คนเดียวภายในบ้านค่ะ
ครับ
แล้วก็ต้องไปรักษาตัวอยู่เพียงลำพัง
อืม
ซึ่งน้องเนี่ยพูดกับที่บ้านว่าไม่ต้องห่วงหนูนะ
อา
ดูแลน้องเพราะน้องน้องภูผามีน้องอีกหนึ่งคน
ครับ
ดูแลน้องด้วยนะเล่นกับน้องแทนหนูด้วยนะก่อนขึ้นรถน้องบอกว่าพ่อทำไมไม่มีใครกอดหนูเลย
อืม
คือคำพูดเหล่านี้เนี่ยมันบีบใจคนที่ได้รับทราบเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะคะ
ครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณพ่อของน้องภูผามาอัปเดตกันหน่อยว่าอาการน้องภูผาตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างแล้วคำถามที่น้องถามว่าทำไมไม่มีใครกอดหนูเลยคุณพ่อให้คำตอบน้องว่าอย่างไรตอนนี้คุณหนูพานุวัฒน์คูณกทาหรือว่าคุณพ่อของน้องภูผาอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพ่อครับ ขออนุญาตถามถึงอาการของน้องภูผาตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ มีอัปเดตกันบ้างไหมฮะ
ก็คุยคุยกันตลอดติดต่อตลอดตอนนี้น้องน้องแจ้งว่าหนาวหนาวทาง
ครับ
น่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้ให้ใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็เพิ่มเพิ่มผ้าห่มให้อะไรให้แต่ไม่แน่ใจว่าหนาวพอระบบระบบเครื่องปรับอากาศหรือหนาวเพราะอาการอะไรเพราะถามจากเจ้าหน้าที่โดยตรงแล้วน้องก็ไม่ได้มีอาการอะไรครับไอก็ก็ไม่มีแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยครับ
ครับผมเห็นบอกว่าจากข้อมูลตอนแรกเห็นพอพอน้องไปถึงครั้งแรกนี่คือร้องไห้ไม่หยุดเลยบอกว่าอยากกลับบ้าน
ค่ะ
อันนี้คุณพ่อได้มีการพูดคุยกับน้องตลอดไหมฮะ
ตอนนี้แทบจะทุกชั่วโมงเลยครับเพราะว่าต้องต้องขอบคุณพี่ข้างๆเตียงน่าจะเป็นผู้ป่วยด้วยกันนะครับเขาเขาสมัครไลน์ให้น้องก็เลยได้คุยกันแบบเห็นหน้า
อ๋อได้มีการ
อื
FaceTime กัน
ม ตอนนี้น้องไปรักษาตัวอยู่ที่ไหนคะคุณพ่อคะ
ใช่ครับ โรงพยาบาลประจำจังหวัดครับเป็นโรงพยาบาลศูนย์ประจำจังหวัด
ค่ะทีนี้ก่อนที่น้องเนี่ยจะมีรถพยาบาลรับไปรักษาตัวการอยู่ใน
อืม
ครับ
บ้านของน้องมีการมีการแยกให้น้องกักตัวไหมคะ
แยกครับแยกอันนี้แยกแยกแยกให้น้องนอนในในห้องพักครับ
ครับแล้วเป็นไงฮะน้องน้องตอนแรกน้องยอมไหมครับ
จริงๆน้องให้ความร่วมมือตลอดอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าด้วยด้วยความที่เขาเป็นเด็กมันก็จะมีคำถามที่เป็นคำถามปลายเปิดแบบไม่จบไม่สิ้นทำไมหนูต้องนอนคนเดียวทำไมหนูนอนแบบเดิมไม่ได้ทำไมหนูทำอะไรไม่กิจกรรมที่เคยทำคือเล่นกับน้องนอนในห้องดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วคุณพ่อให้คำตอบน้องภูผาไปว่ายังไงบ้างครับ
คำตอบที่ให้ได้ก็คืออ่าคือคือคือทางเขาเขาเขาก็รู้อยู่แล้วว่าโควิดมันคืออะไรจากโรงเรียนด้วยที่ครูเคยสอนเขาจากสื่ออะไรต่างๆ
ครับ
ทำได้แค่เพียงอธิบายแล้วให้ดู YouTube อะครับดูดูในสื่อต่างๆว่าหนูต้องทำตัวอย่างนี้นะเพราะว่าชั่วโมงนั้นไม่รู้จะอธิบายรู้ยังไงคือมันมันมันน้ำตาเรามันคลออยู่แล้วครับไม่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 ได้มีอารมณ์ที่อยากจะจะพูดได้แค่สื่อใน
อื ม
สื่อได้จาก YouTube เลยอะไรอย่างเดียวครับแล้วก็นั่งคุยกับเขาคอยตอบคำถามเขาอะไรเขาอย่างเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ คุณพ่อขาแต่ว่าชาวโซเชียลที่ติดตามเรื่องราวของน้องภูผาเขาบอกว่ามีหนึ่งคำถามที่บีบหัวใจเหลือเกินคำถามที่น้องถามคุณพ่อว่าพ่อครับทำไมไม่มีใครกอดหนูเลยพ่อตอบน้องว่ายังไงบ้างคะ
คือวันนั้นเขาจะไปเขาเขาลืมตัวเขาเขาอ้าแขนโผล่ตัวเข้ามากอด แล้วแล้วด้วยความที่ ที่เราเราเซฟ เรา
ครับ
ผมยังรู้สึกไม่ดีเลยผม
อืม
ผวาตัวออกนึกออกไหมครับเด็ก
ครับผม
ค่ะ
คนหนึ่งที่กำลังจะจะโผล่เข้ามาแล้วเราถอยออก มันมันก็เลยแต่เขาไม่ได้พูดตอนนั้นเลยแล้วเขาเป็นคนอุทานขึ้นมาเองว่าอุ้ยลืมตัว
อืม
อืม
นั่นแหละครับ
ครับ
มันก็เลยเป็นที่มาของคำที่พูดว่าก่อนขึ้นรถคือทำไมพ่อแล้วทำไมทำไมไม่เขาไม่ได้นอยไม่ได้มีอาการนอยไม่ได้มีอาการที่แต่เป็นอาการที่สงสัยมากกว่าว่าทำไมเอ๊ะทำไมไม่มีใครกอดหนูเลยนะ
ค่ะ
อ
พ่อ
อื
ืม
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกลูกไปว่า
ม
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เราจะกอดกัน แต่แต่แต่คำพูดที่ว่าจะกอดกันเนี่ยคือคือตอนคอแต่วันนั้นที่พูดก็คือแบบเราเราไม่มีใครเกลียดหนูนะลูก
ค่ะ
ครับ
เราเราทำเพื่อสังคมนะลูกเพราะว่าอย่างน้อยเราต้อง save น้อง save คนในบ้านนะลูกเขาก็
ค่ะ
อืม
ขึ้นไปอะไรไปก็เออก่อนขึ้นรถเขาขึ้นรถเขายังพูดว่าผมไม่อยากไปเลยหนูอยากอยู่บ้านแต่ไม่ได้ร้องไม่ได้มีอาการร้องไม่ได้มีอาการอะไรเขาก็นั่งรถ
ครับ
ค่ะ
พยาบาลไป
อืม
น้อง
แล้วพอ
ครับ
น้องถูกรับตัวไปตั้งแต่วันไหนคะคุณพ่อคะ
ยี่สิบห้าครับวันที่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
เหลืออีกสองวันแล้ว
ครับ
ก็คือวันอาทิตย์
ครับ
คือปกติน้องอยู่กับที่บ้านเนอะพอคืนแรกที่น้องไม่ได้นอนกับครอบครัว งอแงมากไหมคะทางพยาบาลเองมีการติดต่อมาทางคุณพ่อไหมคะว่าน้องงอแงยังไงบ้าง
ติดต่อมา ติดต่อมาก็ที่แรกเจ้าหน้าที่ติดต่อมาว่าน้องเก่งไม่ร้องให้ความร่วมมือทุกอย่างมีการเปลี่ยนชุดมีการขึ้นเตียงมีการทำให้ทำทุกอย่างมีการแปรงฟันทำกิจวัตรประจำวันทุกอย่างแต่มีช่วงหัวค่ำครับที่น้อง
อืม
ค่ะ
โทรมาโทรมาแบบมือถือยังไม่มีไลน์อะครับ
ครับ
โทรมาว่าพ่อหนูอยากกลับบ้าน
อืม
ค่ะ
หนูอยากกอดพ่อหนูอยากกอดน้องหนูอยากกอดแม่หนูอยากคือเขาก็พูดตามภาษาเขาว่าเราก็เลย พูดได้แค่ว่า ไม่เป็นไรลูกเราจะไม่กอดกันแบบที่เราใส่หน้ากากเราจะกอดกันแบบ
อืม
แบบไม่ต้องมีอะไรมาปิดกั้นไม่ต้องมีแมสไม่ต้องมีหน้ากากมาปิดกั้นเราจะกอดกันแบบนั้นหนูต้องรีบหาย
อืม ครับ
คนที่จะช่วยให้หนูหายได้คือตัวหนูเองและกับหมอเท่านั้นหนูต้องฟังหมอนะลูกหนูอย่า
ค่ะ
อืม
สร้างความเดือดร้อนให้ใครนะลูกหนูอย่าดื้อหนูอย่าซนนะลูกเขาก็รับ
จริงๆนี่คำปลอบของคุณพ่อนี่ก็ถือว่าเป็นคำสอนไปในตัวนะฮะ
ค่ะ
และจริงๆแล้วที่สำคัญคือน้องภูผาเองก็เก่งเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เป็นเด็กที่เก่งมากๆที่รู้นะครับว่าควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไง
ใช่
และที่สำคัญคือให้ความร่วมมืออย่างดีด้วย สุดท้ายนี้ครับอยากจะให้คุณพ่อนะครับช่วยฝากให้กำลังใจผู้ที่ติดเชื้ออยู่ในขณะนี้ที่กำลังรักษาตัวหน่อยนะครับว่าเขาตอนนี้เองหลายๆคนน่าจะหมดกำลังใจหรือว่าท้ออยู่เหมือนกัน อยากจะให้คุณพ่อช่วยให้กำลังใจกับทุกๆคนหน่อยครับ ฮัลโหลครับคุณพ่อได้ยินไหมครับอ๋อหลุดไปแล้วสายหลุดไปแล้วนะแต่อย่างที่บอกคือคุณพ่อเองก็ให้ข้อมูลกับน้องภูผาดีมากๆเลยนะ
อ๋อสายหลุดไปละแต่ อ๋อ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ในการที่จะปลอบใจในการที่จะสอนเพราะว่ามีประโยคนึงที่คุณพ่อบอกกับน้องภูผาบอกว่า เราเนี่ยต้องรับผิดชอบต่อสังคมนะอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นๆเขานะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
การที่ติดแบบนี้ไม่มีใครรังเกียจแต่เราเองต้องรักษาตัวเองก่อนเพื่อให้หายดีจะได้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติด้วยโอ้โห
ค่ะ คือต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยพอฟังคุณพ่อปลอบน้องหรือฟังคุณพ่อให้กำลังใจน้องให้ข้อมูลกับน้องสามารถเอาไปปรับใช้กับเด็กๆที่บ้านได้นะ
ใช่
คือหลายคนบอกว่าลูกที่บ้านยังเล็กอยู่เลยห้าหกขวบน้องยังไม่เข้าใจหรอกน้องแค่รู้ว่าโควิดเป็นเชื้อโรคติดแล้วแล้วก็แบบอันตรายแต่นอกเหนือจากนั้นที่คุณพ่อบอกว่าถ้าเราไปตรงไหนเราถึงจะไม่ติด
อืม ใช่
หรือถ้าจับพลัดจับผลูเราไปติดเชื้อขึ้นมาเราต้องทำตัวอย่างไรปฏิบัติตัวอย่างไรวิธีการรักษาตัวเองหรือว่าป้องกันให้ไม่ไม่ให้เราเป็นคนแพร่กระจายเชื้อเนี่ยต้องทำอย่างไร
ถูกต้อง และที่สำคัญอีกหนึ่งตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยคือการใช้สื่อ YouTube นี่แหละเป็นตัวตอบคำถามน้องๆหลายๆคนที่กำลังสงสัยโดยเฉพาะเด็กแบบนี้ที่แน่นอนว่า
ค่ะ
ต้องตั้งคำถามอยู่แล้วว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงทำแบบนี้ไม่ได้ทำไมถึงต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะใช้สื่อในการที่จะตอบคำถามแทนตัวของคุณพ่อเองด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวอย่างดีๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นเองก็หลายๆคนที่มีปัญหาว่าไม่รู้จะตอบยังไงอาจจะใช้วิธีนี้เป็นตัวคำตอบแทนได้เช่นเดียวกันนะฮะ
ค่ะ ใช่ต้องขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับน้องภูผาครอบครัวของน้องภูผารวมไปถึงทุกๆคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ให้รักษาตัวแล้วก็ให้หายกลับมาไวๆค่ะ